วันนี้มีคำถามที่คนหนุ่มสาวถามว่าถ้าชีวิตจะต้องเผชิญกับปัญหาจะแก้ปัญหาอย่างไรดี การมองปัญหาอย่างมีปัญญาลูก ปัญหาก็จะเป็นความสำเร็จอย่ามองปัญหาเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจแต่จงเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาอย่างกลับมาเตรียมจิตของเราให้ดี ปัญหาเป็นเรื่องที่เราจะต้องเตรียมกายเตรียมใจ ที่ต้องเผชิญกับสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้แต่เราจะไม่ยอมจำนนนะ เรามองเห็นสิ่งนั้นมีแต่สิ่งที่มีไม่เป็นทุกข์ใจของเราต้องมีความบริสุทธิ์ตั้งมั่นควรกับการแก้ปัญหา กลับมาที่ลมหายใจแห่งสติรู้ว่ากายอยู่นี่ใจอยู่นี่มองสิ่งนั้นไว้ในพื้นฐานที่รู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่ไม่เปลี่ยนแปลงปัญหาก็เป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่มองอย่างคนที่ไม่เพิ่มปัญหาเข้าไปอย่าขุ่นมัวกับการแก้ปัญหาแต่มองปัญหาเป็นโจทย์เหมือนหินลับมีดที่จะทำให้เราคมขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากความไม่รู้อะไรก็ตามแต่สิ่งที่เราต้องรู้ทันในการแก้คือสิ่งนั้นมีปาฏิหาริย์แห่งการเปลี่ยนแปลงเสมอเตรียมกายและใจที่พร้อมจะเผชิญกับโลกเมื่อมีโลกมากระทบให้รู้ทันไหวใจตื่นเมื่อตื่นตัวทั่วพร้อมปัญหาก็จะกลายเป็นโจทย์ของชีวิตที่จะทำให้เราสอบผ่านได้ถ้ามีสติปัญญาในการแก้ปัญหาเมื่อไหร่ปัญหาเป็นความสำเร็จจริงๆลูกไม่มีอะไรในโลกที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะจ๊ะให้กำลังใจนะจ๊ะธรรมะสวัสดีจ้ะ